สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรนันท์ แซ่เฮ้อค่ะ เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาจีนค่ะ รหัส 6312416004 ค่ะ ค่ะ หัวข้อที่วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือหัวข้อภาพยนตร์ที่ชอบค่ะ ดิฉันนะคะเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูภาพยนตร์แอนิเมชันเป็นอย่างมากเลยค่ะ และภาพยนตร์แอนิเมชันในวันนี้ที่ดิฉันจะมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือสุสานหิ่งห้อยค่ะ สุสานหิ่งห้อยนะคะ เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องนะคะ ที่ใช้ชีวิตในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ พี่ชายคนโตนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าเซตะ อายุ 14 ปีค่ะ กับน้องสาวคนเล็กนะคะ มีชื่อว่าเซซึโกะอายุ 4 ขวบค่ะ ทั้งคู่ได้เสียแม่ไปในช่วงสงครามนะคะ ในขณะที่กำลังลี้ภัยออกไปนอกเมืองค่ะ ทางการทหารได้ยิงระเบิดลงมาในตัวเมืองค่ะทำให้ทั้งเมืองโดนไฟไหม้ รวมไปถึงชีวิตของแม่ของทั้งคู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทั้งคู่กลายเป็นเด็กกำพร้า เซตะจึงจำเป็นที่จะต้องปิดบังเรื่องที่แม่เสียชีวิตกับแก่เซซึโกะค่ะ ทั้งคู่ได้ย้ายไปอยู่บ้านของคุณป้านะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณแม่ค่ะ ในช่วงแรกที่ใช้ชีวิตอยู่กับคุณป้านะคะก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะ แต่พอหลังจากนั้นนะคะ สถานการณ์ของสงครามเริ่มมีความตึงเครียด เริ่มมีการขาดแคลนอาหารนะคะทำให้คุณป้าเริ่มพูดจากระทบกระทั่งเริ่มกดดันทั้งคู่ค่ะทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถที่จะอยู่บ้านหลังนั้นต่อไปได้ค่ะ เซตะจึงได้ตัดสินใจที่จะพาเซซึโกะออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกด้วยกันสองพี่น้องค่ะ และเซตะยังมีความหวังที่ว่าพ่อของเขาจะกลับมาจากสงครามค่ะ แต่แล้วความหวังของเซตะก็ได้หมดลงค่ะ เมื่อทางการได้ออกมาประกาศว่ากองกำลังทหารที่พ่อของเซตะได้ร่วมรบนั้นไม่มีผู้รอดชีวิตเลยค่ะ ทำให้เซตะต้องเลี้ยงดูเซซึโกะเพียงลำพังผู้เดียวค่ะ โดยมีเงินของครอบครัวก้อนเดียวในธนาคารค่ะ แต่ด้วยความที่เซตะยังเป็นเด็กนะคะ จึงได้นำเงินออกมาใช้สุรุ่ยสุร่ายค่ะ ทำให้ในที่สุดเงินก็หมดไปนะคะ ทั้งคู่จึงไม่มีอาหารกินค่ะ เซตะจึงได้ตัดสินใจที่จะออกไปขโมยพืชผลของชาวไร่ชาวสวนแถวนั้นเพื่อมาประทังชีวิตค่ะ และไปเก็บขยะที่หลงเหลือจากสงครามนะคะ เพื่อไปขายแลกกับอาหารค่ะ แต่ด้วยความที่เซตะต้องออกไปข้างนอกทุกวันเป็นเวลานานนะคะทำให้เซซึโกะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในเหมืองเก่าๆนั้นคนเพียงลำพังค่ะทำให้เซซึโกะเริ่มป่วยลงนะคะ และเสียชีวิตในที่สุดค่ะทำให้เซตะสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นค่ะ เพราะมีน้องสาวเหลือเพียงคนเดียวที่เป็นครอบครัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เซตะก็ได้ใช้ชีวิตของตนเองไปเรื่อยเปื่อยค่ะ อยู่คนเดียวเสียใจกับที่เสียน้องสาวไปค่ะทำให้ในที่สุดนะคะ เซตะก็ได้เสียชีวิตลงเช่นกันค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะจะสะท้อนให้เราเห็นว่าช่วงหลังสงครามโลกนะคะ คนญี่ปุ่นใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากมากจริงๆค่ะ ในช่วงหลังสงครามโลกนะคะ จะมีเด็กหลงหรือไม่ก็พ่อแม่ที่หาลูกไม่เจอนะคะ เป็นจำนวนเยอะมากจริงๆค่ะ ครั้งแรกที่ดิฉันได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ บอกตรงๆเลยว่าไม่อยากดูใหม่นะคะ เพราะว่ามันสะเทือนจิตใจมากจริงๆค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ยอมรับไม่ค่อยได้จริงๆค่ะสำหรับดิฉัน หากใครที่อยากจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะก็สามารถหาดูได้แล้วค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลผลงานดีจากทั่วโลกเลยค่ะ เป็นผลงานเรื่องที่2ของสตูดิโอจิบลิค่ะ หากใครสนใจที่อยากจะดูนะคะ ก็สามารถตามหาดูได้แล้วค่ะสำหรับดิฉันก็ขอพูดจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ